ยืม shading ยูกิมายูกิพี่หน้าบานเหรอพี่ยืม shading หน่อยดิ
shading ใครนะ
ยูกิยูกิยูกิ อยู่ที่ยูกิอะพี่ Kacha พี่จำได้ว่าตอนที่อยู่ที่ตอนที่แพรยืมของยูกิอะของยูกิอะพี่ของยูกิมีสี่อะมีสี่อะ มีสี่ยูกิอะ
เร็วอะ เร็วมาก
ไปไม่ถวนเลยไปไม่ถวนเลยลูกพี่
ชง
Tao ช่วยด้วย
อย่ามายุ่งกับ
ที่รักพี่
ต้น
จ๋า
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูไม่ได้ไปตัด
เขาตักให้เขาตักให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เฮ้ยอย่าคว้าแต่ลำไยนะโยเกิร์ตดีกว่า
ต้นใจเย็น
แต่ลำไย
พี่ต้นลำไยนะ เหลือไว้ให้ด้วย
เอาแต่ลำไย
สักอัน
ขอปั่นได้ปะ ขอปั่นขอ
พี่
เม็ดสองเม็ดดี
ไม่ให้อ่ะไม่ให้มีปัญหาไหม
ขอปั่นขอปั่น
ยงลำไย
ขอปั่น
ทำยังไงนะ
ไม่ใช่ลำไยบ้าง
เออ ให้ขอปั่นขอปั่นอยากปั่น เอาเยอะไหม บอกมา เอาเยอะไหม
เอาอีก
บอกแล้วไม่เป็นคนร้าย
น้ำเก๊กฮวยอ่ะ
กินไปมั่งแต่ว่าอร่อยมีประโยชน์
น้ำเก๊กฮวยสีอะไร
เขย่ากัน
หอยสีเหลืองค่ะ
คณะอร่อย
สีเขียว
ช้อนหายอ่ะ
เอาละครับขอบคุณครับ
ยกมือไหว้ดูดิ เราเล่น
เยี่ยมเดียวอ่ะเนี่ย
แล้วเราเจ็บหน้าท้องมาก
ไม่อยู่ไม่มีใครแย่งกินบุญมะพร้าวเลยแหละ
มันทำให้เอวคอดมันไม่ได้ทำให้หน้าท้องลด
เอวคอด
อุ้ยแพ้ว่าถ้าแบบน่าเกลียดมากอะไม่น่ากินเลย
อย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอา
อะไร
รู้ว่าจะเล่นอะไร
ใครมองอ่ะ
เหรอ
กินเสร็จแล้วช่างหนัก
พี่จะเล่นอะไรเหรอเจมส์
แล้วทีนี้เว้ยพี่
นรกมาก
หนูก็เลยยืม shading ยูกิวีสีมา
ยังไม่จบ
ไม่จบเว้ย
ยูกิยูกิพี่กะ
เล่าเหอะเล่าเหอะฉันอยากฟังละ
ไม่
ยูกิยูกิอ่ะ
แล้วอะไร